สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Doctorjel กับรายการหมอยาพารีวิวครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย นี่ โอ้โห โคตรหนัก นะครับ ตัว iMac นะเขาบอกว่า iMac รุ่นใหม่เนี่ยจองยากมากกว่าผมจะได้ตัวนี้มานะ ผมใช้เวลา หนึ่ง เดือนในการจองเลยนะครับ แล้วก็ต้องซื้อผ่านหน้าเว็บเท่านั้น ตอนแรกเราไปซื้อที่ศูนย์เฮ้ยมันสวยฮะ แต่ต้องบอกเลยว่าไม่มีของครับผม ทีนี้เราก็เลยต้องจองหน้าเว็บมา แล้วเราก็รอมาทั้งหมด หนึ่ง เดือน โดยตัว iMac ตัวใหม่นี้นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันนะครับ ซึ่ง เจ็ด สีเนี่ยจะมาจากโลโก้ก่อนของ Apple เลย ซึ่งจะเป็นโลโก้ตัวเก่า โลโก้ตัวเก่า Apple เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด สีนะครับตาม iMac ตัวนี้เลย แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้สีที่ผมเลือกคือสีเขียว เพราะว่าตัวผมเนี่ยชอบสีเขียว ชอบสีเขียว
ชอบสีเขียว
อย่างเสื้อวันนี้ผมก็ใส่เสื้อสีเขียวมา นาฬิกาก็สีเขียว แม้แต่โรงงานผมก็ยังสีเขียวเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้เจ้าตัว iMac เนี่ยมันพิเศษยังไง เดี๋ยววันนี้เรามา unbox กันดีกว่า นี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหหนักนะครับ แล้วก็มีหูหิ้วมาให้เรียบร้อยเลย นี่อันนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องนะครับ แล้วก็กล่องเขาเนี่ยทำมาพรีเมียมมาก ส่งมาเนี่ยเอ่อรอยกระแทกก็มีบ้าง ทีนี้เราไปดูกัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆ unbox ของตัวมัน ต้องบอกว่ารุ่นที่ผมจองเนี่ยเป็นรุ่นของ สี่จุดห้า เค Retina Display ซึ่งเขาบอกว่าความคมเนี่ยเทียบเท่ากับสายตามนุษย์เลยทีเดียว แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับสเปคของมันนะครับขาวสวยมวย X นะฮะตัวเล็กดัดฟันไม่ใช่นะครับ สเปคของมันนะครับ ตัวนี้คือเป็นสเปคที่เขาบอกว่าเป็น แปดแปดแปด เลยนะครับ แปด หน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับ แล้วก็แรม แปด กิกะไบต์ครับ ส่วนตัวมันเนี่ยความจุเนื้อที่นะครับ ผมซื้อเพิ่มมาเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เปิดกล่องมาปุ๊บ สวยงามนะครับ แล้วก็เขาจะมีให้เปิดตรงนี้เห็นไหมฮะเขาจะมีลูกศรนะครับ ซึ่งลูกศรตัวนี้ก็สังเกตนะตัวสีที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งสีเขียวตัวนี้เนี่ยทุกอันเขาทำเป็น Pantone สีเขียวหมดเลยนะครับ นี่เปิดมาปุ๊บเห็นไหมฮะกล่องเขาทำแบบแค่กล่องก็หรูแล้วฮะลองมาดูตัวมันดีกว่านะครับ ต้องจับระวังนิดนึงนะฮะ นี่ แชนนะครับ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวกล่องเรานะครับ ก็ขนาดสีเห็นไหมฮะเขายังทำตามสีที่เราเลือกไว้เลยนะครับ ซึ่งเปิด unbox ออกมานะครับ นี่แป้นคีย์บอร์ด ก็เป็นสีเขียวด้วยเหมือนกันนะครับ ตามที่เราเลือกเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนตัว MacBook Pro เลยก็คือว่าเราสามารถใช้ Touch Screen ได้อ่า Touch Screen กับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้เขาก็จะเป็นสายนะครับสายต่อแต่ละอันนะครับบอกเลยเห็นไหมทำมาเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับสีตามที่เราเลือกเป๊ะเลยนะครับทีนี้ยังไม่หมดนะครับแล้วก็มีสายต่อสาย Lightning นะครับนี่สวยมากนะครับใครจะเอาไปใช้กับ iPhone ก็ได้นะฮะเหมือนกันในกล่องเขาก็จะมีมาให้เหมือนเวลาเราซื้อ iPhone ทั่วๆไปเลยนะครับต้องบอกว่า Pantone เห็นไหมฮะขนาดรูป Apple นะครับเขายังทำสีนี้เลยนะครับนี่ใครใช้คอมธรรมดาอยากจะเอาไปแปะก็เอาไปได้นะครับนี่เท่านั้นยังไม่หมดนะกล่องเขาจะมีแบบอันนี้เป็น trackpad นะครับเขาจะมีให้เลือกว่าคุณจะใช้เมาส์หรือใช้ trackpad นะครับอย่างของผมเนี่ยผมถนัด trackpad มากกว่านะครับเราก็ใช้ตัวนี้เอานะครับซึ่งลองดูสีนะสีเป็นสีเขียวตามที่เราเลือกเลยเป็น Pantone ตามเราเลือกเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือรุ่นนี้เขาจะใส่ใจสีมากนะครับกล่องหนามากนะครับป้องกันการกระแทกได้อย่างดีเลยนะครับแม้ว่าไปรษณีย์บ้านเราจะ
จะ
กระแทกรุนแรงก็ตาม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นี่ทีนี้การเก็บก็ง่ายๆเลยเราแค่แบบตามลูกศรเขาแล้วก็ปิดโอ้ง่ายมากนะครับแล้วก็มีหูหิ้วให้รู้แล้วมันหนักอะไรไม่ได้หนักคอมนะครับหนักกล่องนะฮะกล่องนี้โคตรหนักเลยนะครับนี่เรามาดูกันดีกว่านะครับสีแต่ละสีนะครับภาพหน้าจอนะครับทุกอย่างเป็นสีเขียวมิ้นท์ที่เราเลือกเลยนี่ทีนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันนะครับเหมือนลอกผ้าก๊อซคนไข้เลยอะอ่ามี Hello ด้วยนะครับสวัสดีไม่ใช่ครับผมบอกเลยสเปคที่เราเลือกเราเลือกตัวท็อปหมดนะครับไปที่ไหนเราก็ต้องเลือกตัวท็อปนะฮะป้าสอนไหม <laughs> อ๋อต้องลอกข้างหลังก่อนนะครับนี่เขามีลูกศรนะทุกอย่างมีลูกศรหมดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าให้ลอกอะไรบ้างนะครับนี่อันนี้เขาให้ลอกอันนี้ก่อนฟืบทุกอย่างนี้เขาเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างแบบเก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับทีนี้ลอกตรงไหนต่ออ่าอันนี้เลยนี่ดึงข้างล่างก่อนแล้วถึงจะดึงตรงนี้ได้อ่าแบบนี้นะฮะชึบทีนี้นะครับเราก็มาลอกด้านหน้ากันดีกว่าอ่าสีเขียวสวยมากนะครับใครที่ชอบสีอะไรนะครับลองเลือกตามสีที่ตัวเองชอบดูนะครับสีฟ้าก็สวยนะครับสีแดงก็สวยสีเหลืองก็สวยสีม่วงก็สวยนะครับนี่อย่างผมชอบสีเขียวผมก็จะซื้อสีเขียวมานะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับทีมงานขอปลั๊กหน่อยครับโอเคนะครับอันนี้เราให้ดูหลังจากที่เราลอกมาแล้วนะครับนี่สีข้างหลังก็เป็นสีเขียวเมทัลลิกนะครับเขาต้องบอกว่าสีของมันเนี่ยแม้ว่าจะตรงตาม Apple เจ็ด สีแล้วนะครับที่เป็นโลโก้ตัวแรกดั้งเดิมของ Apple นะครับแต่มันยังคงความเป็น Mac อยู่นะครับก็คือตัวสีเงินนั่นเองนะครับเขาก็เอามาผสมผสานกันนั่นเองนี่ดูเลยมีทั้งสีเขียวสองสีผสมเงินนะครับแล้วก็เป็นสีตามแบบที่เราเลือกไว้นะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันนะครับแต่ละอันนี่มีให้ลอกนะบอกเลยว่าสิ่งที่ฟินที่สุดสำหรับการซื้อของนะครับก็คือการลอกกระดาษนั่นเองนะครับนี่ ชึบ ทุกอย่างนะครับ จับนุ่มมากนะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่าตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีปุ่มที่ให้เราทัชสกรีนนะครับ จดจำลายนิ้วมือเรานั่นเองนะครับ เหมือนของตัว MacBook Pro เลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเทียบระหว่างตัวนี้นะครับ กับตัว MacBook Pro เนี่ยความแตกต่างเนี่ยค่อนข้างต่างกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยขนาดเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสี่ นิ้ว เป็นหน้าจอที่ค่อนข้างแบบกำลังพอดีสายตาเลย แต่จะบอกว่ารุ่นที่แรงที่สุดนะครับ ถ้าปรับแต่งสเปคทุกอย่างสุดนะครับ ขึ้นเป็นหลักล้านเลยนะฮะ
เครื่องนี้เท่าไหร่
เครื่องนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทครับ ต้องบอกว่ามันจะไม่เหมือนกับคอมทั่วๆไปนะ ที่จะมีตัว ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือทุกอย่างเนี่ยรวม all in one อยู่ในตัวนี้แล้วนะครับ นี่เสียบง่ายมาก ทุกอย่างเป็นล็อกของมันเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาเสียบปลั๊กกันดูนะครับ อ่ะ เสียงยังแบบ surround เลย นี่เป็นอะไรที่ใครที่ชอบสีนะครับ ผมบอกเลยว่าโดนใจแน่นอนนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิด ชึบ ชึบอ่า สวยงามนะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับฝั่งเนาะ เรียกได้ว่านะครับ ความคมชัดของตัวนี้เนี่ย ที่เขาบอก Retina Display เนี่ยคือไม่ผิดหวังเลยนะครับ ก็เราอยากเลือกภาษาอะไรนะครับ ก็ตั้งไปได้นะครับ นะฮะแล้วก็ตั้งค่าปกติเลยครับ นี่ทุกอย่างเขา input มาให้เราแล้วเรียบร้อย แล้วก็เขาจะมีโหมดสำหรับผู้พิการด้วยนะครับ หรือว่าโหมดตัวช่วยเหลือพิเศษนั่นเองนะครับสำหรับคนที่แบบมีปัญหาในการมองเห็นนะครับ มีปัญหาในการสัมผัสนะครับ การได้ยินนะครับ หรือว่าความจำเขามีแบบบันทึกให้ทั้งหมดเลย ทุกอย่างเราเล่นได้เหมือน Mac ปกติเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีก็จะออกมาเป็นสีเดียวกับที่เราเลือกเลย ความแรงเนี่ยต้องบอกเลยว่าแรงที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัว iMac ตัวนี้นะครับ ใครที่ตัดสินใจนะครับ หรือว่าอยากจะได้สีที่เป็น unique ของตัวเองเนี่ย ผมแนะนำเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คุ้มค่ากับราคาแล้วก็การรอคอย หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ไปตามกันได้เลย